มาลองกินผลไม้แช่บ๊วยที่เราทำเองกันค่ะทุกคน คือแบบว่ากลิ่นหอมมาก ผลไม้ที่เราใช้ดองนะคะทุกคนก็คือแอปเปิลค่ะ ดูคือแบบความสีน้ำบ๊วยดองก็คือแบบฉ่ำมากทุกคน มาลองกินกันค่ะทุกคน บ๊วยดองดีมากอะเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆ กินกับผลไม้ที่มีรสชาติหวานทุกคนก็คือแบบที่สุดอะแล้วดูคือชมทำเยอะมาก คือแบบเอาไว้กินคนเดียวคือจุกๆเลย คือโคตรฟินแล้วก็โคตรดีทุกคน น้ำบ๊วยอร่อยมากอะทุกคน โคตรดีอะอร่อยอะแบบที่ชมทำนะคะทุกคนก็คือน้ำดองเนี่ยชมจะทำดองไว้แช่ตู้เย็นประมาณสองวันนะคะทุกคนแล้วก็เอาผลไม้แช่เข้าไป คือแช่แค่แป๊บเดียวก็คือแบบมันซึมเข้าเนื้อแล้วอะทุกคนแล้วคือกินอย่างนี้คือกรอบอร่อยมาก โคตรดีทุกคน อร่อยมาก